โอเคก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนอยู่กับผมโดนัทสิบเอ็กในช่องโดนัท ทิป เอก ชื่อเรียกก็ช่องเลยแต่ช่างมัน โอเคตอนนี้มาอยู่ใน Roblox เซิร์ฟ Anime Mania ใช่ไหมใช่ใช่แหละ Anime Mania นะครับผมก็อย่างที่บอกใน live stream สดว่าจะมาบอก ข้อดีของแต่ละตัวแล้วก็ ตัวใช้ถ้าได้ตัวไหนปั้นตัวไหนดีนะครับผมโอเคไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะเป็น ผมจะไม่ไปในนี้แล้วกันเป็นแบบไป test ใน map เราจะไป test ในนี้ ใน ไอ ตรง training โอเคเดี๋ยวรอเรามา ตัว beta ตอนนี้จะเป็นนี่โก โจนะถ้ามีกันนะก็ใช้นะครับผม โอเคเราดู ตอนนี้ตัว legend ที่ผมมีทั้งหมดก็มี2ที่มีทั้งหมด7ตัวนะครับผมก็จะเป็น มาดาระ วินโตะ แอสตาแล้วก็ เอจีเคนปาจินะครับเคนทาจิอะไรอย่างมีฮอกนะครับผมแล้วก็โกโจแล้วก็โบลี่นะครับผม สามตัวนี้นะ ก็โอเคเราไปดูกันที่ ตัวแรกเลยครับผม skill แรกนะครับผมพ่นไฟนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้ damage ก็จะตอนนี้ผม up ตัวน้อยนะครับเวล3นะ เรามาดูกันมาหนึ่งสักครู่ครับผม ดูที่ skill กัน skill 2สร้าง damage เป็น วงกว้างนะครับผมและดูดเนี่ยนะมันดูดมอนนะครับผม โอเคดู skill แรกครับผม สร้าง damage เป็นฮิตเดียวไว้เผาต่อ damage 45 damage นะครับผมก็ฮิตเดียวนะแต่ค่อนข้างกว้างเลยนะโอเคไปท่า3ครับผม ง่อยมากเลย โอเคท่า4ครับผม โอเคซูซานะโอล่างครึ่งตัวนะผมถือว่า อยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะสำหรับ นำไปลงด่านนะครับผมก็น่าจะอยู่ในระดับพอใช้ได้เลยเพราะว่าเป็น skill 4ของซูซานะโอเนี่ย skill นี่ นะครับผมรวบได้ดีนะแล้วกด skill 4ปั๊บ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีในระดับหนึ่ง โอเคเราไปดูตัวต่อไปนะผมจุนลัทีมีฮอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเสกอนุญาต respawn นะครับผม โอเคจุนลัทีมีฮอกนะผมจะมีทั้งหมด4 skill ครับผมลืมบอกครับผม skill ทั้งหมดของตัวละครมันจะแตกต่างกันนะ แล้วแต่แต่ละตัวนะครับผมโอเคเราดูที่ กัชนะครับผม skill แรก โอ้โหยังไงว่าว อันนี้จะสร้าง damage ทีเดียวนะครับผมคล้ายๆกับท่าแรกเลยเมื่อกี้นะครับผม ตีตายที่21นะครับผมแต่ก็คนของผมไม่ตีธรรมดาน่าจะเท่าๆกันหมดละแต่มีฮอกนี่ได้เปรียบทางด้านระยะนะครับผมโอเค ดูครับ นะครับผม damage ที่100นะครับผมว่ามีฮอกเวล11นะก็น่าจะแรงอยู่พอสมควรก็เป็นตัวแบกได้นะครับผมเป็นตัว damage ที่ดีแล้วก็เป็นตัวที่ ค่อนข้าง มี skill ระยะไกลเยอะมากนะก็เป็นตัวมันเป็นตัวไกลอ่ะง่ายๆอ่ะโอเคดู skill 2ครับผม เป็นการ คล้ายๆพุ่งนะครับผมแต่พุ่งระยะสั้นนะแต่สร้าง damage วงค่อนข้าง สั้นมากนะครับผมแต่ว่า damage น่าจะพอสมควรอยู่มั้งเดี๋ยวลองดูครับ58นะครับผมครึ่งของท่าแรกนะโอเคดูที่ท่า3นะครับผม ไลวิน เลเวนนะครับผมโอเคตรง นี่นะครับผมสร้าง damage 1 2 3 4ฮิตนะครับผม4ฮิตแต่ว่าเป็นฮิตเดียว4ฮิตในครั้งเดียวนะครับผม damage อยู่ที่ประมาณ150เท่าไหร่นี่แหละครับผมถ้าเวลเยอะกว่านี้นะ โอเคเรามาดูที่ Vortex นะครับผมประมาณนี้ มันจะเป็นการปั่นรัวๆครับผมเป็นวงกว้างนะ skill นี้ก็จะประมาณนี้ โอเคเราดูที่ตัวต่อไปครับผม ก็จะรีบๆหน่อยนะเพราะตัวมีเยอะครับผมเยอะมากเดี๋ยวจะให้ ไม่ให้คลิปมันยืดยาวนะครับผม โอเคแอสตา ตัว legend ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้าง ใช้กันอย่างแพร่หลายนะโอเคดู skill แรก โอ้รู้แล้ว ดีใช้ได้เลยสอง slash สองครั้งนะครับผม damage ก็อยู่ใช้ได้นะ back slash โอเคต่อไป back meteor นะครับผม โอ้ มี skill ดูแบบอลังอย่างโอเค skill 3นะครับผม back tornado โอ้ฮิตอย่างเยอะอ่ะเฮ้ยฮิตเยอะฮิตเยอะ ใช้ได้เลยเนี่ย ดีครับผมตัวไหนฮิตเยอะนี่ค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคเราดูที่ skill 4ครับผม back driver อ๋อค่อนข้างจะเหมือนมีฮอกนะครับผมแต่ว่า damage นี่ผมว่าเบากว่ามีฮอกนะดูทรงละ แต่ว่า Black Tornado นี่ โอ้โหค่อนข้างดีเลยอะโอเคเราดูที่ตัวต่อไปครับผมเอาเป็นนี่แล้วกัน จากเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับผมโอเคไปดูกัน โอเคหนวดขาวมาพอดีครับผมเดี๋ยวเรารีวิวหนวดขาวอีกตัวนะ โอเคเราดูท่าแรกครับผมโหลดแหลกนะครับผมเป็นการ slash เหมือนกันละมั้ง อ๋อไม่ใช่เป็นการสไลด์นะสไลด์แล้วสร้าง damage ต่อไป True Power ครับผม โอเค เข้าใจเข้าใจ ต่อไปท่า3 Dead Counter อ๋อเป็นการเคาน์เตอร์นะดูต่อไปท่าที่4นะผม ท่านี้จะค่อนข้างเหมือนแบบไออะไรวะ ไอ stand ของไอซิลเวอร์ชาร์ลอตประมาณนั้น เนี่ยประมาณนี้เลยโอเคตอนนี้ไม่มีน้ำมากครับผมตัวไม่ได้ดีเด่นอะไรเลยนะ โอเคตัวต่อไป มินาโตะนะครับผมโอเคเราดู skill กันทั้งหมดนะครับมี4 skill เหมือนเดิมนะ Thunder Clap นะครับผมก็ สายฟ้า ง่อยๆแต่ว่าน่าจะค่อนข้างดีนะ ไวมาก cooldown ไวมากครับผมและน่าจะ ไปได้หลายตัวด้วยต่อไปคุณไนท์ครับผม แค่นี้เหรอจริงดิ skill 3อะไรเช่นกันครับ โอ้โห ตัวข้างเดียวอ่ะไฟเงชิง skill 4นะครับผม เท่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 ตัวนี้ได้เท่ ได้เท่จริงๆจะเฟี้ยวจะไปเฟี้ยวเลย ต่อไปโกโจนะครับผมตัวนี้ก็รู้กันดีนะตัวนี้ beta อยู่ในตอนนี้ beta เรากูคนเดียวเลยแหละหยอกหยอกมา skill แรกนะครับลาวไร โอ้เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมก็ ใช้ได้อยู่ระดับนึงต่อ skill ที่2นะครับผม Reversal Guard นะครับผม น่าจะเป็นการ buff แล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยดูกันว่า buff ไม่ buff นะครับ skill ที่3นะครับผม Hello Blue โห ใช้ได้ใช้ได้เราลองต่อยธรรมดา23เสริมพลัง เป็น3เท่าเดิม มันเพิ่มอะไรอ่ะไม่เข้าใจ skill 4ครับผม River Red นะครับผมบอล red บอลสีแดงนะ โอ้ ก็นั่นแหละครับผมตัว beta ก็จะโหดธรรมดานะ ต่อไปถึงตัวที่4ถึงตัวที่อะไรนะไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะตัวสุดท้ายของไอเดียของเราละโอเคโบรี่นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างที่จะตรงนะโบรี่มันควรจะผมไม่นี่วันนี้แต่ช่างมาเถอะกรีนบัสเตอร์นะครับผมท่าแรกไปดูกันเลย เป็นไงวางวาวเด้อ skill ที่2 Rampage นะครับผม พุ่งเหมือนกันเลยโอ้โหแม่ง เหมือนเปลี่ยน skill เลยนิดๆหน่อยๆอ๋อโอซาร่าแล็กนะครับผม น่าจะเปลี่ยนแบบกระจายแบบวงกว้างๆอ่ะนะอันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่า ต่อไป อันนี้น่าจะท่าคำรามมั้ง โอ้แรงนะแรงนะ แรงใจว่าแรงเลยโอเค ต่อไปนอนขาวครับผม ได้ไหม สองตัว โอ้โห เกินอ่ะ เกินอ่ะ เกินไป โอเคหนวดขาวนะครับผม เรามาดู skill แรกครับผม Crush น่าจะเป็นการทุบพื้นนะครับผม ใช่จริงด้วย Sweep ก็น่าจะเป็นการหมุน ปะ โอ้ ไม่ใช่ โอ้โอ้ใช้ได้นะหนวดขาว ต่อไปก็ Crusher ทุบพื้น โอ้ มีเวลหนึ่งนะเนี่ย ถูพื้นเนี่ย ไม่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แรงมาก โอ้โดดขาวนี่น่าจะเป็นเบต้าอีกตัวนะ ดูทรงละ ดูทางแบบ ดูดิ โดนสามทางอ่ะ โคตรกว้างอ่ะ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ละสำหรับตัว Legendary เกือบทั้งหมดในเกมนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วน ก็เราก็จะมาสรุปว่าตัวไหนดีมั่งนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นอยู่อาจจะผมจะเป็นระดับละกันระดับ ดีดีมากแล้วก็ โคตรดีนะครับผม โอเค เอาไปเป็นระดับดีก่อนแล้วกันนะครับผม ระดับดี ระดับดีก็จะเป็น ตัวนี้ผมค่อนข้าง ไม่ค่อยไอ้นี่อะไรอ่ะ แต่ไม่รู้ skill counter ดีไหมนะครับผมก็อยู่ในระดับดีแล้วกันนะครับผม โอเคแล้วต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของ มัน มินาโตะนะครับผมอยู่ระดับดีนะ แล้วก็ระดับดีมากจะเป็นมีฮอคนะครับผม มีฮอคที่ค่อนข้างแรงเลยแอสตานะครับผม แล้วก็เป็น มาดาระ นะครับผม สำหรับโคตรดียกเลยนะครับผมให้โกโจโบลี่แล้วก็หนวดขาวนะสำหรับ3ตัวนี้ก็จะเป็นโคตรดีนะผมใครได้3ตัวนี้ไปคนพันเลยนะครับผมว่ามัน เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ แบกได้ระดับหนึ่งเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีมากครับผมไม่ว่ามาจะเป็นสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องไปลาครับเพราะว่าลาไปก่อนขอบคุณครับ
Legendary. Where are you?